วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ
Audio Jungle.
นางอุบลรัตน์ ดาววิชัย ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ประวัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สำเร็จการศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาชีพขั้นสูง สาขาวิชาการบัญชี โรงเรียนไทยโปลีเทคนิค พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีครุศาสตรบัณฑิต วิทยาลัยครูพระนครบางเขน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาการประถมศึกษา สถาบันราชภัฏพระนครบางเขน ประวัติการรับราชการ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสาม โรงเรียนวัดสุทธิวราราม เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก
Audio Jungle. Audio Jungle.